สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายบันไดไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดความยาว 7 เมตรนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ อันนี้ขายเม็ดละ 150 บาทนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เทคนิคในการดัดไม้ให้มันตรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เราใช้ไม้แก่ๆเลยนะครับ ไม้ก็จะเนื้อหนามาก ตีนก็จะติดข้อทุกอันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครสนใจบันไดไม้ไผ่นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะส่งเฉพาะในจังหวัดกระบี่นะครับ ถ้าต่างจังหวัดลูกค้าก็มารับของที่ร้านได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ